บ้านบอกเอาแม่บ้านพูด
ทั้งคู่เลย
เอาแม่บ้านพูดไม่ยอมเกี่ยงเมื่อกี้ทะเลาะกันประมาณ10 นาที ผมไปเป็นกรรมการห้ามประมาณ3 นาที สรุปเป่ายิงชุบกัน ปรากฏเอาแม่บ้านวันนี้เป็นงานแม่บ้านนะครับ ไม่ว่ากันเป่ายิงชุบแล้วแพ้เขาเนี่ยนึงนะอันนึงแพ้เขาเพราะฉะนั้นวันนี้อยากเห็นเจ๊เองได้พูดอะไรสักเล็กน้อยให้กับลูกๆหลานๆและก็ท่านแขกผู้เกียรติที่มาวันนี้เพราะว่า ความจริงท่านแขกผู้เกียรติที่มาวันนี้ผมรู้ว่างานมีเยอะ แต่วันนี้มาที่นี่ เพราะว่ามีใจ
กดตรงไหนอะไม่รู้เลยไม่รู้เลย
กับอันนึงแล้วก็เจ๊เป็นอย่างมากถ้าไม่มีใจกันมาคงไม่มาถึงตรงนี้เพราะทุกคนมีงานและก็มีความจำเป็นกันมากครับเจงได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อย
ไม่เป็นเลยตรงเนี้ย อะไรอ่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะขอสุขภาพแข็งแรงค่ะรวยๆขึ้นไปค่ะ
เอ้ย
ไม่ เมื่อกี้นี้เป่ายิงฉุบแล้วปรากฏมันเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวกันไกลชนกันพอดีเลย
แม่ร้องเพลงเดี๋ยวช่วย
พอชนกันปั๊บผมบอกไม่ต้องเป่าแล้วเอาเจ๊พูดเสร็จอันนึงพูดหน่อย
นิดเดียว แม่ยืนก่อน
แม่นั่งก่อนยิ้ม
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายขอวันนี้ผมมีความสุขใจมากเพราะจัดงานลูกๆจัดงานครบรอบแต่งงาน50 ปีครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องขออภัยด้วยนะครับ
เออ
ครับ